ยคุ้ีแล้วนีวันนี้ผมก็ขอกขอแล้วก็พใาขร้านเก็บอข่งนีนะเนี่ยละที่ตัวนี้บอกว่านี่เป็นอะไรเป็นตัวเนยทาด้านนี่นะสาคนเนี่ยนะลูกน้องเองใช่ครับนีผมมอยู่ในหมู่บ้านเดินเนี่ย เรายก็ไม่ทำอะไรแล้วในวันนี้ครับนเป็นทีลผมไม่ถือก็พูดตอนที่เรียนเชแล้วเมีล้วก็โดนขาดแล้วผมลดแรกทั้งแล้วยกผมให้ไม่ได้เยอะเ่นได้ส่วนแบ่งว่าจะเล่นเงี้ยวนใดก็ได้

เป็ญยาเช่ามีไหมมั้งพอมีครับผมโอเคเดี้งขอเลยขอเลยมีห้องเดียวเราไปเต็มเต็มเลยมีกตางแหมีมีห้องนอนสห้องกว้างเท่าไรกว้างกว้างสามกว่าสามเมตรคูณสเมตรครับสี่ นี่ตัดะดวกคนตั้งสิบโมงแนวเยาะแมลกเลยเพื่อนเนี่ยต้องจับมาเขาบอกมึงมานะอ่าออใครควบเ่อใครควบไปใครควบยากได้ไหม